สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอาการของ แอร์ amena นะครับสี่ทิศทางนะครับ โดยอาการคือกดเปิดปิดจากรีโมทไม่ได้นะครับลูกค้าก็ต้องใช้บันได ปีนขึ้นไป กด ที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับค่อยจะเปิดแอร์ได้นะครับ เราก็จะทำการถอด โครงออกมานะครับ ฝาหน้าออกมานะครับมาเช็คดูสัญญาณ เซ็นเซอร์นะครับนี่นะครับนี่คือตำแหน่งนะครับจุดที่เซ็นเซอร์รับสัญญาณรีโมทอยู่นะครับ พอเราถอดเซ็นเซอร์ออกมาก็ปรากฏว่า มีคราบ เหมือนช็อตหรือไม่นะครับนี่นะครับนี่คือตัวเก่านะครับตัวบนนะครับตัวล่างคือตัวใหม่นะครับ นี่ครับดูสภาพนะครับนี่นะครับนี่คือตัวเก่าที่อยู่กับเครื่องนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์รับสัญญาณตัวใหม่ไปนะครับก็กลับมาใช้งานเปิดปิดจากรีโมทได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกด